มาเลยมาเลย
มีของมามีของ
ในวัดไม้บูเนี่ยมา
เย้เฮ้ยมันมีไม้บูด้วย
แต่ลุง
เออไอ้ยี่ย้อนไงตีไอ้ย้อนไงมึงไปเอาย้อนมาเอ้ยเดี๋ยวดูพวกไอ้พาอะไรไปก่อนเดี๋ยวเต็ม ถอยดิถอยดิมึงไปยิงข้างบนกันดิมึงไปยิงข้างบนดิ
เหี้ย
สามวินสามวินสามวินมึงดูไอ้มาโคไหวปะนี่
โอนมาครับกองกลาง
ถึงวินแรกครับลุง
เอาอะเอาอะ โอนไปโต๊ะกินเงินนะชนะไป ไม่เป็นไรเนี่ยครับ
ไม่ตายศาสตร์เขาเรียกว่าหลบหลอก โอเคสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วมันตีแล้วมีไฟไอ้เหี้ยไม้กูอ่ะมันตีแล้วมีไฟเองเว้ยเหี้ย ไฟติดหน้าจอตัวเองไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
ไฟลามอะครับ
จะได้มีไฟครับมีไฟ จุดไฟในตัวคุณ
ไฟอยู่นะ
โอ้ยเหี้ยทำไมมันตีแล้วไม่มีไฟวะ ได้กูต้องเปลี่ยนละ โปเกมโปเกออนไป ทำหน้าที่แทนกู
โอ้โหรู้เรื่อง
ถามน้องเขาเอายาวเอาอะไรเพิ่มบ้าง
เติมยาหน่อยมาโกง
พร้อมเลย
โอเคมันติดอ่ะมันล็อกวัวแล้วนะ
ไอ้นักเตะบราซิล
เอาไว้เอาไว้
เอ้ยเอ้ยบนคนเอา
อุ้ย
เอาดินักเตะบราซิล
เฮ้ย
นี่ลีลาเยอะนักเตะบราซิล เดี๋ยวดูจบสกอร์นะ
เอา อุ้ย เอาไม้อัดไว้เลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอ่อนตีเหี้ยอะไรของมันวะนะไอ้สัตว์
นักเตะบราซิลครับลุง
บราซิลครับบราซิล
เชิงเน้นเชิงเน้นเชิงเน้นเชิง
นักล่าต้องเล่นกับเหยื่อก่อน
เลี้ยงเก่งครับเลี้ยงเก่ง
นักล่า
เน้นเชิงเน้นเชิงก่อน
ตอนนี้นักล่ากำลังเล่นกับเหยื่ออยู่ลุง
เดี๋ยวลองกดวอลบอกให้จบสกอร์ดิ
เดี๋ยวพอเหยื่อตายใจ
นักเตะบราซิลจบสกอร์หน่อยจบสกอร์ของ
เอา
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เออหมอบด้วยเอา
เจ็บอ่ะ
นั่น
เออ
นี่ไง
ไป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 งัดท่อก่อนไป
ไปขากำแพงเลย
ก็ฝั่งไหนดีครับ
ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่มึงอะ ฝั่งนี้ก็ได้ เนี่ยยืนเลยยืนเลยยืนตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่บีสุดดำก็เท่จัดอ่ะดูเดี๋ยวพี่บีสุดดำก็เท่จัดอ่ะ
โอ้ยพี่แม็กเท่กว่าอยู่แล้วครับ
โอ้พี่แม็กเท่กว่าอยู่แล้ว
สุดดำก็เท่จัดอ่ะ
โอ้ดูพี่แม็กนี่มาสองคันเต็มรถเลยอ่ะติดพ้นอ่ะพี่แม็กอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
เอเบสวันไม้หนึ่งแห่ง DG
จากคนนี้จากคนนี้
ตัวโง่เลยไอ้เหี้ยเนี่ยตัวโง่เลยอ่ะไอ้เหี้ยเบสบัตอ่ะตัวโง่
เขาว่าไม้หนึ่ง DG นะลุง
ใช่เหรอ
เราเข้าวงไป
โอ้งานแก๊งมึงนี่ไม่มีอนาคตสัตว์อ่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ยไม้หนึ่ง DG อ่ะ ไม่มีอนาคตสัตว์อ่ะ มันเล่นกับใครวะได้ไอ้เหี้ย
เอาพี่เนโดนลุง
เราลุง
เอ้า
แก๊งเราลุง
กูก็งงอยู่ว่ามันเล่นกับใครวะไอ้เหี้ย เย้มาดูไม้หนึ่งดิไม้หนึ่ง DG ไม้หนึ่ง DG สัตว์หลุดจัด โอ้ยไอ้เหี้ยเนิร์ดไอ้สัตว์เอ้ย
ตีจนจบสกอร์
ไอ้เหี้ยเนิร์ดแก่งเลื้อนเลยไอ้เหี้ย เอาไปหาไปละ ไปหาไปละ ไม้หนึ่งดีเจมึงตายไปแล้วอ่ะไอ้เบสบันอ่ะตัวแรกด้วยไอ้เหี้ยบ๊อบ
ที่พี่ด่ามันผมก็นั่งขำอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลุดจัดเลยสัตว์ อันนี้มันเล่นได้กี่คนวะ10 คนเองเหรอ ลืมว่ามันได้10 คน ยากันเหรอมียากันเซิร์ฟนี้มีอยู่แล้วครับอย่าลืมว่ายากันนี้เป็นต้นฉบับที่ผมคิดมา มันต้องมีอยู่แล้วอันเนี้ยเพราะว่าผมมองว่า คือยากันนะตอนแรกยังไม่เอามาปล่อยหรอกให้ได้เล่นปืนยิงปืนกันก่อน
ที่พี่ด่ามันอ่ะที่มันเริ่มขึ้นรถอ่ะผมก็พูดเลย นิ่งไว้ผม
ได้เหรอ
มาก่อน แต่มันมึนจริงพี่
ไอ้เหี้ยหลุดจัด ไม่ยากันมีอยู่แล้วเพราะว่ายากันมันเป็นส่วนผสมที่มันทำให้ gameplay อ่ะมัน balance เว้ยแม้กระทั่งคนที่เริ่มแก๊งมาใหม่แค่กินยากันให้หมดหรือว่าอะไรแล้วแต่มันทำให้การเล่นอ่ะมันหลากหลายแต่ถ้าจะมีปืนอย่างเดียวมัน เท่ากับว่าผู้เล่นอ่ะมันไม่ได้เล่นเลยมันมีอยู่แล้วครับยากันอ่ะตอนนี้แต่เขายังไม่เอามาปล่อยเฉยๆให้เล่นปืนกันสนุกสนุกกันไปก่อน ให้เล่นเขาเล่นกันสนุกสนุกไปก่อนเขาเลยยังไม่ปล่อยกันเขาจะปล่อยมาพร้อมยาวิ่งยากันอะไรประมาณนี้นู่นนี่นั่นอะไรไปประมาณนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็มีฮาคิ teleport อ่ะเนาะ กล่องจูนเหรอผมไม่แน่ใจเรื่องกล่องจูนอ่ะผมไม่แน่ใจครับแต่น่าจะไม่มีนะคิดว่ากล่องจูนอ่ะ ไม่ได้ เจอกันที่เดิมอะ
บอกมาสิ
ไม่ได้
บอกสิว่าได้
ไม่ได้ เจอกันที่เดิมเจอกันที่เดิม
เที่ยงคืนนี่เรารอเที่ยงคืนแล้วเราไปอยู่ฝั่งแท็กซี่ แล้วเจอพวกพิซซ่า
บาเด้ได้บาเด้บาเด้สัตว์ให้กูไปแท็กซี่ใช่ไหม ได้
แล้วเดี๋ยวลุงรู้เลยว่าแม่ง เยอะขนาดไหนอ่ะ
โอเคหมายถึงใครเยอะใครพิซซ่าหรือแท็กซี่เยอะ
เท่าคุยอะไรสัตว์ไม่มีเลยความเท่าเทียมไอ้เหี้ย
พิซซ่าหรือแท็กซี่เยอะ
คุณ พิซซ่ามันเยอะกว่า
ได้เดี๋ยวกูไม่ต้องกลัวเอ้ย JK ไปพิซซ่าเอ้ยแท็กซี่หมดเลย